ในวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาเล่น Sprunki โดยผมนั้นได้ไปเจอ mod ที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะปกติแต่ดันมีถ้ำลับที่ซ่อนอยู่ภายในเกม
ยกตัวอย่างได้ปะ
ผมกับเพื่อนจึงได้เกิดความสงสัยและเข้าไปสำรวจข้างในนั้นดูทำให้พวกเรานั้นได้เจอกับสิ่งสุดแปลกและสุดพิสดารมากมาย
มีตัวอะไรแอบมองเราอยู่ โอ้ย
โอเคทุกคนก็ในวันนี้เนี่ยผมนะครับไปเจอ mod ลับของเจ้า Sprunki มานั่นเองเว้ยเพื่อน กูบอกเลยว่า mod นี้โคตรแปลก
แปลกยังไงวะมันก็เหมือนเดิมกับตอนที่เราเล่นรอบแรกเลยไม่ใช่เหรอ
ปกติหมวกของเจ้าแบ็คเราเนี่ยมันจะเป็นฉากสยองขวัญใช่ไหม แต่อันนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเว้ยเพื่อน คือมันจะเป็นถ้ำลับ secret นี่
อุ้ย
โคตร mystery ตัวละครปกติของเราเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะครับนี่ปกติทุกอย่างเห็นไหม แต่จะมีแค่เจ้าหมวกตัวเดียวเจ้าแบล็คของเรา โอเค เดี๋ยวจะทำการใส่หมวกให้ดูนะครับทุกคนฟึบเพื่อนกดใส่นะ
อ่าใส่ใส่ใส่
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยนี่ไงตูมหน้าถ้ำของเราเว้ยเพื่อนดูเป็นไงทุกคนโคตรน่ากลัว
โอ้ย
จะมีหมีไหม
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
Do not enter ห้ามเข้าไปข้างใน นี่ตูม
ห้ามไปหลังถ้ำหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่ดิอันนั้นมันต้องแบ็คไม่ใช่เหรอ อันนี้มัน do not enter ห้ามเข้าไปด้านในนี้ แสดงว่าด้านในนี้นะครับทุกคนน่าจะมีอะไรที่พิศวงอยู่ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปในถ้ำกันเลยนะครับทุกคนไป let's go ปึ๊บนี่ครับจะเป็นสภาพบรรยากาศข้างในถ้ำของเรา
ไอ้เหี้ยมีตัวอะไรด้วยเนี่ย
มันจะเป็นถ้ำที่มี3รูให้เราเข้าไปนะครับ ทุกคนจะมีรูซ้ายกลางแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ทุกคนนะนี่ตูเมื่อนแล้วก็ไม่มีตัวละครให้เราเล่นอีกแล้ว นอกจากเราน่าจะต้องเลือกเข้าไปในถ้ำเองนะครับ แล้วก็มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งเว้ยกระดาษเหมือนจะกดได้ด้วยเพื่อนกระดาษกดได้ตูมไหนลองคลิกดิ
มันอ่านได้ใช่ไหมลองลองดิลองดิลองดิ
ลองคลิกนะครับ กฎของถ้ำนี้ 1. ให้เล่นจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา 2. ทำเพลงให้สนุกเพื่อที่จะผ่านด่านไปด่านต่อไป 3. แต่ละประตูนั้นจะมี mod สุดแปลกรออยู่ 4. หากไม่เล่นตามกฎคุณจะตาย ไอ้ตูม <laughs> ถ้าเราไม่เล่นคือเราน่าจะตายตามพวก Sprunki ทุกตัวไปนะเพื่อน
เราก็ต้องทำเพลงให้มันสนุกใช่ไหม
ใช่เพื่อที่จะผ่านด่านแต่ละด่านของถ้ำไปนะครับ เราต้องเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน ถ้าตามกฎที่กระดาษนั้นบอกเรามานะครับ
ลุยเลยดิเพื่อน
ไปฝั่งซ้ายก่อน เฮ้ย ไอ้ตูมเพื่อน
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนผมจะเคยเห็นนะครับว่ามันเป็น mod mustard นะเพื่อน จะเป็น mod ของ Sprunki ทีหนึ่งที่มันจะเป็นแบบเพลงค่อนข้างจะมันมาก แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามัสตาร์ดเนี่ยมันอ้างอิงมาจากอะไรนะครับผม แต่คือสีค่อนข้างจะต่างจากอันเดิมเลยนะเพื่อนดูดิ ทุกอันเลยอะ
เปลี่ยนหมดอะแบบเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกของเราเลยเจ้า orange นะครับ มาดูกันว่า mod mustard เนี่ยจะเป็นสีอะไรปึ๊บตัวแรก เป็นเสียง beat กลองเหมือนเดิมเพื่อน เดี๋ยวเราต้องทำการเช็คทุกเสียงก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำเพลงให้สนุก ไม่งั้นเราอาจจะตายกันหมดนะครับ2คน อันที่2เลย เจ้าแลดดี้ อันนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะไอ้ตูมไม่ได้ต่างจากเดิมนะ
ใช่ต้องอันที่สามอ่ะ
เวลาทำเสียงตามมาดิ
พิชิวพิชิวพิชิวเหมือนปืนปะ
กูน่าจะตายละยิงขนาดนี้ตัวต่อไปเจ้าไม่รู้ชื่อมันอ่านยากมากครับตัวนี้อ๋อนี่มีมัสตาร์ด เฮ้ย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  อันนี้ได้อยู่นะเพื่อนเสียงค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นะครับอันนี้ไปอันต่อไปนะจะเป็นเจ้าฟันบอทเจ้าหุ่นยนต์
โอ้ย อันนี้เหมือนครบเครื่องมาเลยเพื่อน
มันค่อนข้างจะโจนะอันนี้ beat ค่อนข้างจะรัวนะครับอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ตัวต่อไปเนี่ยชื่อว่าวิเนเลียเพื่อนวิเนเลียอ๋อเฮ้ยฮิปฮอปนะเพื่อนดูดิ โคตรฮิปฮอปอะ
เย็ด
เยอะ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 อันนี้มันอยู่อันนี้มันอยู่กูว่าด่านแรกน่าจะง่ายเพราะว่าเราทำเพลงให้สนุกง่ายอยู่เพื่อนกูว่านะ
อ่า
ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าถังของเรา
อืม เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะกูว่านี่สนุกนะเพื่อน
แบบเหมือนแนวเกม
เหมือนเกม arcade สมัยก่อนนะไอ้ตูมเจ้าสกายนะครับเจ้าหางเราเฮ้ยโคตร rap star ไอ้ตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตูมก็เท่ว่ะเนี่ย
เฮ้ยเท่จัดตัวนี้เท่จัด
<laughs> มันดูมีอะไรเยอะกับเพื่อนนะเว้ยตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจตัวต่อไปเลยนะครับเจ้าเครตัวสีเทา
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่มาอยู่ตัวนี้ค่อนข้างมันเหมือนกันค่อนข้างมันต้นหญ้านะครับชื่อเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันไหนดูซิถือเป็ด
นี่ตัวนี้มันตัวนี้มัน
เป็ดหน่อยตัวต่อไปนะครับจะเป็นเจ้าตัวแว่น VR ของเรา
อือหือ
โอ้ยนี่มันนะเพื่อนๆโอ้ยแต่ว่าถ้ำแรกของเราเนี่ยค่อนข้างจะมันทุกเพลงเลยนะไอ้ตูมค่อนข้างจะเพลงดีดมาก
ใช่ง่ายด้วยนะเนี่ย ทำง่าย
น่าจะผ่านด่านแรกของเราได้ง่ายอยู่นะครับที่ว่าเราต้องทำเพลงให้สนุกอันต่อไปเลยจะเป็นเจ้ามิสเตอร์ซันของเรา เฮ้ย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  เฮ้ยมีแขนด้วยเพื่อน
เฮ้ย
นี่มีมือมีมือ มีมือเอามือมานี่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 
เฮ้ย มือ
มันจับอะไรวะมิสเตอร์ทีไว้ตูมคุณต้นไม้นะครับอ๋อนี่ขวดมัสตาร์ดไอ้ตูมมัสตาร์ดที่บอก ได้อยู่นะอันนี้มันจะเป็นเมโลดี้นะครับทุกคนเป็นดนตรีชิวๆไซมอนตัวสายฟ้าของเรา
แล้วนี่จะเป็น
อ๋อไม่ใช่สายฟ้าแล้วว่ะ
โอ้ เหมือนเป็นเพลงอนิเมะไปแล้ว เออ
<laughs> 10 อันดับอนิเมะที่โคตรจะเหมือนผมอันดับที่1ซาสึเกะ
ด้านอะไร
<laughs> ด้านความหล่อ <laughs> ต่อไปเลยเพื่อนเจ้าเดอร์เพลถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมานะมานะ โอ้ยค่อนข้างมันในโดม
โอ้ยน่าเอาไปใส่ใน intro คลิป
ตัวไปเนี่ยจะเป็นนายอำเภอแล้วนะครับ เฮ้ยมีกีตาร์ว่ะคนนี้
เฮ้ย โอ้ย
เพลงรักเพลงแรกปะเนี่ย
<chuckles>
เพลงรักเพลงแรกโดม ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น Mr. Fun Computer เพลงจีนของไอลักซี่คลิปที่แล้วอย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับโคตรสนุก กลายเป็นมัสตาร์ด กลายเป็นมัสตาร์ดโอ้กลายเป็นมัสตาร์ดนี่ได้นี่ได้นี่ได้ตัวต่อไปเจ้าเวนด้า
อ่าเป็นอนิเมะอีกแล้ว
ไปอยู่กับไอตัวที่แล้วได้เลยนะไซมอนแต่ mod นี้เพลงดีจริงนะเว้ยเพื่อนกูว่านะ
<laughs> ดีกว่าอันที่เราเล่นรอบแรกเยอะ
ใช่อันต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคุณเชวินไหมเป็นตัวเสียเงิน อ๋อเป็นเสียงร้องอันนี้ตูม
มันร้องว่าอะไรวะ It's re I sri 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 อ่ะ
ภาษาอะไรเพื่อนเนี้ยตัวต่อไปเลยเพื่อนเป็นตัวพิงกี้เฮ้ยตอนแรกมันหูตั้งนะถ้าภาคเก่าอ่ะ
เศร้าหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
ใจหมดจู่ๆก็ร้อง เฮ
อันนี้กู้จะหลอนหรือว่าจะมันด้วยเนี่ยโอ้โห
ย โอ้โห โอ้โหภาพเต็มเลยว่ะ
ผมมันบ้าบ้าข้างเหรอเพื่อน
บาข้างบาข้างแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นมิสเตอร์แบ็คของเรา mod นี้จะเป็นยังไง หุ้ยเพลง dark ๆนะเพื่อนอันเนี้ย
ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากมันร้องเอง
ใช่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเพลงให้สนุกกันเลยเพื่อที่จะผ่านด่านแรกไปเอาเกรดีกว่าเกรดีกว่า เฮ้ยได้เพื่อน
<chuckles> ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ก็มันขาดอะไรสักอย่างก็เมโลดี้น้อยไปไหม ใส่เมโลดี้สักหน่อยดีกว่า
ลองเพิ่มสักตัวหนึ่งอะ
เอาเป็นไซมอนไหมไซมอน เอ้ยมาอยู่นะเนี่ย เฮ้ยตูผ่านแล้วว่ะเพื่อน
ว่าแล้วเอ้ย
โอเคตอนนี้เหลืออีก2อุโมงค์นะครับแต่คือกูไม่อยากเข้าอุโมงค์สุดท้ายเลยแม่งมีตาแดงๆเนี่ยตาแดงๆจะไว้ใจได้กาเคยฟังไหม
มันรอเราอยู่ เคยดิแล้วมันร้องไงต่อวะ
ไม่โดดร้องไม่เป็นละมึงว่ารูที่2เลยจะมีอะไรที่แปลกไหม
ว่ามันน่าจะมีความ dark เพิ่มเข้ามา
งั้นเดี๋ยวเราเข้าอุโมงค์ที่2กันเลยเพื่อน Let's go เฮ้ยตัวละครเรากลายเป็นเด็กทุกตัว
มันไม่เห็นหน้าโกเหมือนหน้าถ้ำเลยวะเพื่อน
เดี๋ยวเรามาลองเช็คทีละตัวเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างเริ่มจากตัวแรกเลยเจ้า Orange
เฮ้ย
เฮ้ยจะเป็นจังหวะบีดเร็วนะตูมกองเร็วกองเร็ว
กูว่ามันมีความต่างจากถ้ำรอบที่แล้วว่ะ
ไอ้รอบที่แล้วมันจะมันกว่านี้นะอันนี้มันจะแบบ nerf ลงมาตัวต่อไปเลยเจ้าแรดดี้
ใช่
อันนี้
โอ้ อันนี้มันแบบช้าเนาะช้าช้ากว่าเดิม
ตัวต่อไปเลยเจ้าครัก เฮ้ยแต่ทุกตัวละครมันกลายเป็นเด็กมันน่ารักอยู่นะเว้ยไอ้ตูม
ดูแบบเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
หุ่นยนต์แสนสนุก เฮ้ย
อุ้ย
มีชื่อเพลงด้วย ยังไม่มันเท่าเพลงที่แล้ว กูว่ามันน่าจะทำให้เพลงมันสนุกยากขึ้น เพื่อที่จะให้ผ่านด่านถ้ำยากขึ้นว่ะเพื่อน
น่าจะใช่วะเพราะว่ามันแบบมันต้องละยากตามระดับ
ตัวต่อไปเลย มีเนเลีย อุ้ย เหมือนทาซานไหนลองฟังดิ คล้ายๆกับอันแรกนะ แต่ว่าเสียงมันเล็กลงนะเพื่อน ตัวต่อไปเจ้าเกร
โอ้ย
ตัวไปเลยเจ้าเบรด
โอ้โหอันนี้ถังเบ้อเร่อเลย
ไอ้เสียงจิ๋วลงตอนแรกมันจะเหมือนเคาะกว่านี้นะนี่มันจะเสียงเล็กลงเพื่อน
ทำหน้าเอ๋อด้วยเนี่ย
<laughs> ตัวไปเลยนะครับอุ้ยมีสิวด้วย มีกะแต่เด็ก
อุ้ย อ๋อนี่อ๋อนี่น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 อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เราไปดูกอหญ้ากันต่อ
กอหญ้า อ๋ออันนี้เหมือนเดิมเลยแทบจะเหมือนเดิมเลยเพื่อนแต่แค่เสียงเล็กลงไหมดูเจ้าตัวสกายกันต่อเฮ้ยฮิปฮอป
เฮ้ย ฮะ
ฟังนะ
เอ๊ะเหมือนเพลงกล่อมเด็ก
เนี่ยกูเล่นเสร็จกูหลับแล้วไอ้ตูม
เออหมดละตายในถ้ำแล้วเราไม่ได้ไปด่านต่อไปละ
<laughs> อุ้ย
เฮ้ย
คุณอยากจะเป็นความสุข2 วันอะไรวะอ่านไม่ทัน
<chuckles> เพื่อเป็นความสุข
วันด้า เฮ้ย
ปาเกตเดอร์ปาเกตเดอร์ปาเกตเดอร์
อันนี้หนุกอันนี้หนุกพิงกี้
โอ้ย ไม่อยู่ๆมันก็เปลี่ยนโทน <laughs> ไม่อยู่ๆมันเปลี่ยนโทนวะ
อันนี้นึกว่าเข้าโบสถ์นะเนี่ย สุดท้ายเจวิน
อื้อฮือตามกันไปเลยคนนี้ <laughs> ตามกันเลย
<laughs> ไปอยู่กับพิงกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องทำเพลงให้สนุกกันนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านที่2ของเราโอเคเพื่อนเราต้องเริ่มกันละต้องใส่ beat ก่อนว่าถ้าไม่มี beat เราจะทำเพลงไม่ได้ ก็อาจจะทำเซตเดิมในลองนี่เพลงคล้ายๆเดิมนะครับ
ใช้สองตัวหลัก
เรา
ปาเกตเดอร์ปาเกตเดอร์
ไอ้สนุกสนุกตัวนี้สนุกตัวนี้สนุกเพื่อนอีกตัวหนึ่งกูว่าเป็นตัวไซมอนเหรอไซมอนเดี๋ยวลองดูอ่ะ
ไซมอนไหม
เอ๊ะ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  Bew pakorn Shop เป็นร้านบริการขายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ บอกเลยว่าตัวละครถูกๆเยอะมาก รวมไปถึงไอเทมในเกม map อื่นๆด้วยนะครับ อย่าง Anime Defense หรือว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense ก็มีเหมือนกัน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ใต้ลิงก์ของพี่ได้เลยนะ จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับตรงนี้ เข้ามาก็ล็อกอินให้เสร็จสรรพแล้วก็เลือกซื้อของตามใจได้เลยนะครับ ปลอดภัย 100% ต้อง Bew pakorn Shop ชอบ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 เอ้า
เฮ้ย
ผ่านเฉยเลย <laughs> มันเปลี่ยนเลย
เป็นไปได้
นี่คือเราผ่าน2ด่านแล้ว ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของเรานะครับ เหลือแค่ด่านสุดท้ายแล้ว
ตอนสุดท้าย
เจ้า Horror Mode หรือเปล่าดูจากลูกตาแล้วโคตรน่ากลัวเลยตูม กูเข้าไปนี่กูจะโดนผีมาบีบคอหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อน
อาจจะมีตัวดักเราอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะครับว่าด่านสุดท้ายนั้นจะเป็นยังไง ไปกันเลย let's go
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอตูมกูว่าแล้วทำไมตาแดงมันมีไอพวกนี้นี่เอง
เหี้ยมันน่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวว่ะเพื่อน
ไอ้ตรงกลางคืออะไรเนี่ย
ตรงกลางอะไรไม่รู้ไม่สูงเกินทะลุขอบจอกูไม่รู้เลยครับ
ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่รู้เลยนะหน้าตาเป็นยังไงตัวแรกจะเป็นเจ้าออเรนจ์ดูสิมันออกไปได้ไหมเนี่ย โอเคได้ว่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคตัวแรก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวแต่มันอยู่เนี่ยไอตูม
อันแรกก็มันแล้วอ่ะ
บีดมันว่ะ
อันนี้เคาะแบบบ้าคลั่งอ่ะ
เออกำแพงพังแล้วเนี่ยเจ้าแรดดี้หมดด่าน3
ปั๊บ โอ๊ย
นี่
อันนี้เตะถังอะ
<laughs> มันเตะถังหรือเปล่าวะ
เออ
ครัก เฮ้ย ว่าถ้าใส่คู่กับไอ้เจ้าตัวออเรนจ์นี่มันนะเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยดูดิก็ได้นะอันนี้ได้นะไอ้ตูมเดี๋ยวไปดูฟันบอทก่อนนะครับฟันบอท
โอ้ยทำไมหน้าเป็นไงวะน่ะเฮ้ย อุ้ย
อุ้ยมันนะเนี่ยอันนี้มันว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยวีเอ้ยโอ้เฮ้ยวู้
มันกรี๊ดอะไรของมันวะ มาตัวต่อไปเลยเพื่อนเกรนะครับเจ้าเกร
<chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่นะเพื่อนตัวนี้ เจ้าบรัต ถังของเรา
อืม เหมือนที่สามเลย
<laughs> อันนี้นะอันนี้เขย่าอะไรในขวดหรือเปล่าวะ ตัวต่อไปตัวอะไรวะเนี่ย
นี่
ไอ้นี่ปะเนี่ยตัวสกายปะเนี่ยเจ้าสกายของเราปะเนี่ยตัวสีฟ้าใช่ตูม
มีลูก โอ้โห
อุ้ยนี่นางผีเนี่ย นางผีมิสเตอร์ทรี ชื่ออะไรวะเนี่ย
โอ้
แต่ถ้าเรื่องความสนุกได้อยู่นะแต่แม่งสภาพมันไม่น่าเป็นต้นไม้เลยเนี่ยต้นไม้เน่าหรือเปล่าวะ
อันนี้ต้นไม้ที่แบบว่าโดนไฟเผาแล้วแบบมันเหลือแต่ตอเปล่าวะ
เออตัวไปมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะเพื่อนมันมี jump scare ปะเนี่ย
อย่านะเว้ยเหี้ยกูทำจอเล็กไรสัตว์อย่านะ
ไปเราเริ่มเลยดีกว่าสิ่งที่กูชอบเนี่ยคือตัวนี้เลยเพื่อน
สองตัวแรกเลย
ไหนฟังดิ
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
ก็อีกอันนึงอันสุดท้ายอะไรดีวะเลยจะใส่เสียงกลองเพิ่มอีกสักอันดียังไม่โจ้พอ
ท้าย ใส่อันแรกก็ได้ลองอันแรก
สีส้มมาสีแรกจะเร็วมาก เฮ้ยแต่อันนี้หนุกเยอะเนี่ย
เฮ้ยได้
เอ้า พี่ตูมผ่านเฉยเลยเพื่อนอะไรวะ
เอาผ่านแล้วเหรอ
<laughs> อะไรวะตอนนี้ปีศาจหายไปแล้วถ้ำคือกลายเป็นถ้ำปกติมีแต่สีเขียวติ๊กถูก
เรารอดแล้วดิ
เออรอดละ